นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 876 พลังอวตารวังวนพันแดนที่ใจกลางมหาสมุทร ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วยเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่เหล่าศิษย์สาวกจินถิงซานนะครับได้ออกเดินทางไปยังดินแดนดอกบัวแดงพวกเขานั้นกำลังอยู่ระหว่างทางนะครับณมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดบัดนี้นั้น เรือเหาะลอยฟ้านะครับกระสวยอากาศของพวกเขานั้นกำลังนำพาพวกเขา ฝ่าทะเลหมอกอย่างไรก็ตามทีนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นแล้วแต่ละคนนะครับต่างก็ช่วยเหลือกันเพื่อที่จะปกป้องไม่ให้พาหนะของตัวเองที่อาศัยมานั้นถูกทำลายซูยูซูนะครับได้ใช้ไม้เท้าขุดมังกรของตัวเองเพื่อปลดปล่อยพลังป้องกันหัววูเต๋านั้นใช้พลังผนึกของตัวเองนะครับเพื่อทำเป็นบาเรียไม่ให้ ในส่วนของพาหนะเสียหายอย่างไรก็ตามทีนะครับจู่ๆในเวลานั้นก็ได้มีเสียงดังสนั่นปังคลื่นพลังกระเพื่อมขึ้นในขณะที่เครื่องรางทั้งหลายลอยขึ้นนะครับเครื่องรางทั้งหมดก่อตัวกันเป็นเสาสีทองและ กำลังลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงและเนื่องจากทุกคนนั้นอยากได้ทัศนวิสัยเพิ่มเพราะแบบนั้นนะครับจึงไม่จำเป็นต้องคำนึงถึงความแข็งแกร่งและยิ่งใช้พลังมากเท่าไรการรักษาพลังไว้ก็จะยิ่งยากมากขึ้นเท่านั้นกระสวยอากาศยังคงร่อนต่อไปในขณะที่หมอกรอบข้างยังคงเริ่มถูกผลักออกในเวลาเดียวนั้นนะครับทุกคนได้เห็นมีเพียงแค่คลื่นขนาดใหญ่ที่อยู่ทั่วทุกสารทิศ สือวูหยาที่มองเห็นรอบตัวก็ได้พูดขึ้นเป็นเพราะคลื่นขนาดใหญ่พวกนี้ทำให้มันรบกวนสภาพอากาศเพราะแบบนั้นเลยทำให้กระสวยอากาศสั่นตลอดเวลาทุกคนระวังตัวด้วย สัตว์ร้ายขนาดมหึมาที่ท่านอาจารย์เคยพูดถึงอาจจะอยู่ด้านล่างพวกเราตอนนี้แล้วก็ได้ชูหงกงที่ได้ยินก็รีบถามศิษย์พี่เจ็ดเจ้าสัตว์ร้ายนั่น จะโจมตีพวกเราไหมแล้วเจ้าสัตว์ร้ายนั่นตัวใหญ่แค่ไหนกัน ข้าเองก็ไม่แน่ใจแต่ท่านอาจารย์บอกว่าให้พวกเรามุ่งหน้าต่อไปไม่มีทางเลยที่เราจะสู้มันได้สือวูหยาตอบ เอ๋เจ้าจะรู้ได้ยังไงในเมื่อไม่ลองดูหมิงซื่ออินถามทุกคนนะครับที่ฟังแบบนั้นดูตื่นเต้นเล็กน้อยมีเพียงเจียงอาเฉียนที่ยังคงหลับอยู่ ทุกคนที่เห็นเจียงอาเฉียนนะครับถึงกับพูดไม่ออกเอียดเอียดเสียงกระสวยอากาศนะครับยังคงดังมากขึ้นเรื่อยๆซาเสียงคลื่นโหมกระหน่ำนะครับดังมาจากพื้นเบื้องล่างสือวูหยาได้ยินแบบนั้นนะครับรีบหันไปมองนั่นมันสัตว์ร้ายมหึมา ทุกคนนั้นนะครับรีบมองไปที่ด้านล่างพลังผนึกทั้งหกแยกทะเลหมอกให้ออกจากกันและตอนนี้มันกำลังลดระดับความสูงของตัวเองลงหยุดกระสวยอากาศหยุดเคลื่อนไหวสู่ ในตอนนั้นนะครับในตอนนั้นเองทุกคนก็ได้เห็นคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่นะครับที่มีขนาดพอๆกับภูเขาลอยขึ้นมาเมื่อมองให้ดีสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่คลื่นใช่แล้วสิ่งที่เห็นนี้ไม่ใช่คลื่นนะครับไม่ใช่คลื่นขนาดยักษ์ที่มีขนาดเท่ากับภูเขาแต่มันคือครีบของสัตว์ทะเล ครีบของสัตว์ทะเลที่มีขนาดเทียบเท่ากับภูเขาทั้งลูกก็ลองจินตนาการเอาก็แล้วกันนะครับว่าส่วนครีบนั้นที่เป็น ส่วนที่อยู่บนหลังหรืออยู่ ตรงข้างนะครับของเหล่าสัตว์ทะเลนั้นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของร่างกายถ้าครีบยังมีขนาดใหญ่เท่ากับภูเขาทั้งลูกแล้วตัวของมันนั้นจะใหญ่โตมโหฬารมากมายขนาดไหนในเวลานี้นะครับทุกคนต่างก็ตกตะลึง นั่นมันครีบอย่างนั้นเหรอแค่เพียงครีบอย่างเดียวมีขนาดใหญ่ถึงขนาดนี้ได้ยังไงกันเจียงอาเฉียนเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เอาละเลิกโวยวายได้แล้วหมิงซื่ออินเหลือบมองเจียงอาเฉียนแต่ในเสี้ยววินาทีนั้นหมิงซื่ออินก็ได้ตะโกนออกมาในทันทีเช่นกันใหญ่โตอะไรป้านนั้นสัตว์ร้ายมหึมานะครับดำลงสู่ท้องทะเลระดับน้ำทะเลเริ่มเพิ่มสูงขึ้นในทันทีสือวูหยาที่เห็นท่าไม่ดีนะครับเขาก็รีบออกคำสั่งเดินทางต่อเร่งความเร็วเร็วเข้า กระสวยอากาศนะครับเพิ่มความเร็วในขณะที่ยังคงหลงอยู่ในหมอกทึบแม้พวกเขาจะบินไปเนิ่นนานแค่ไหนแต่ทุกคนนะครับ ก็ยังคงได้ยินเสียงจากพื้นเบื้องล่างได้อยู่ดีที่พื้นเบื้องล่างนะครับเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวของเหล่าสัตว์ร้ายสัตว์ทะเลโอ้โห ฉงฉีนะครับส่งเสียงร้องอย่างดุเดือดมันแยกเขี้ยวออกมาก่อนที่จะทำท่าทางนะครับมันคิดว่าตัวมันดุร้ายที่ก่อนที่จะทำท่าทางที่ตัวมันนั้นคิดว่าตัวเองดุร้ายที่สุดนั้นแสดงออกมา เพื่อเป็นการขู่ศัตรู หยุดเฮาได้แล้วควบคุม ตัวเองให้ดีหมิงซื่ออินหันไปดูฉงฉีฉงฉีชงเสียงคำควรหลายครั้งก่อนจะเงียบไปในที่สุดชูหงกงหัวเราะอย่างเย้ยหยัน <laughs> ฮ่าศิษย์พี่สี่สุนัขของท่านเนี่ยอ่อนแอจริงๆน้ำเสียงที่จูหงกงได้ยินนะครับน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปไม่ได้ลังเลเลยที่จะถูก ที่จะทิ้งความภาคภูมิใจของเขาที่มีน้ำเสียงของเขานุ่มนวลขึ้น แต่มันยังแข็งแกร่งกว่าข้าอยู่ดีกระสวยอากาศยังคงเดินทางผ่านทะเลหมอกนะครับทุกคนได้ยินคลื่นที่ผิดธรรมชาติจากพื้นเบื้องล่างอยู่สม่ำเสมอหลายครั้งที่ หลายครั้งหลายคราที่พวกเขานะครับจะใช้พลังเพื่อเพิ่มวิสัยทัศน์ในตอนนั้นเองซือวูหยานะครับเป็นผู้ที่สังเกตพื้นทะเลเบื้องล่างอย่างระมัดระวังเรือเหาะลอยฟ้าของผู้เป็นอาจารย์นะครับของพวกเขาที่เคยอาศัยมานั้นมีขนาดเล็กและทรุดโทรมกว่านี้มากแต่กระสวยอากาศที่ทุกคนใช้เดินทางได้รับการปรับปรุงแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วมันสามารถบรรจุผู้โดยสารได้มากขึ้นถ้าหากพวกเขาไปไม่ถึงดินแดนดอกบัวแดงคงเป็นเรื่องน่าอับอายสำหรับทุกคนแน่กระสวยอากาศยังคงเดินหน้าต่อไปและแล้วในตอนนั้นเองและแล้วในตอนนั้นเองปังปังปังที่ท้องทะเลเบื้องล่างก็มีเสียงการปะทะดังขึ้นจูหงกงที่ได้ยินแบบนั้นนะครับอุทานขึ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นเฮ้มีอะไรอยู่ด้านล่าง ข้างล่างด้วยศิษย์พี่เจ็ดพวกเราจะไปดูหรือเปล่าสือวูหยาขมวดคิ้วนะครับหลังจากนั้นครู่หนึ่งสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปสีหน้าของเขาดูจริงจัง จะให้ข้าบอกหรือเปล่าล่ะว่าท่านอาจารย์น่ะไม่ได้แนะนำเรื่องแบบนั้นน่ะชูหงกงตกตะลึงในไม่ช้าสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปชูหงกงมีสีหน้าสิ้นหวังก็เริ่มคร่ำครวญจบแล้วมันจบแล้วมันเป็นอย่างที่คิดจริงๆใช่แผนไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้การเปลี่ยนแปลงคือความชั่วร้าย หุบปากไปซะหมิงซืออินรีบพูดนะครับก่อนที่จะชะโงกหน้ามอง หัววูเต๋าที่เห็นแบบนั้นรีบอาสาให้ข้าลงมือเองเถอะ พลังผนึกทั้งหกถูกใช้อีกครั้งนะครับเมื่อพลังปรากฏขึ้นทัศนวิสัยของกระสวยอากาศก็กว้างขวางมากขึ้นทว่าสิ่งที่ทุกคนได้เห็นนะครับกลับเป็นภาพที่ไม่มีใครในโลกไม่มีใครในหมู่พวกเขาจะคาดคิดว่าจะได้เห็นมาก่อนที่ท้องทะเลนั้นมีพลังร่างอวตารที่สูงกว่า500ฟุตใช่ครับฟังไม่ผิดพลังอวตารที่มีขนาดความสูงกว่า500ฟุตลอยอยู่พลังอวตารที่เห็นนั้นกำลังสังหารเหล่าสัตว์ร้ายบนท้องทะเลทุกคนในกระสวยอากาศต่างรู้สึกหนาวไปถึงขั้วกระดูกนอกจากขนาดที่ใหญ่โตของร่างอวตารแล้วร่างอวตารที่เห็นนั้นยังเป็นร่างอวตารดอกบัวสีดำสีดำมันต้องเป็นดอกบัวแดงไม่ใช่หรือยังไงกันชูหงกงอ้าปากค้างนะครับที่เห็นร่างอวตารวังวนพันแดนสีดำ โฮก ฉงฉีส่งเสียงร้องอย่างดุเดือด พลังอวตารสีดำยังคงสังหารสัตว์ทะเลที่รายล้อมรอบตัวสาดทันใดนั้นเองนะครับสัตว์ทะเลที่มีลำตัวกว้างกว่า300ฟุตก็กระโจนขึ้นชั่วพริบตาเดียวอากาศรอบตัวก็เหมือนจะถูกจุดนิ่งหยดน้ำที่ กำลัง หยดน้ำทั้งหมดนะครับกำลังถูกแช่แข็งมันถูกแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นศรน้ำแข็งในทันทีดวงตาของหัววูเต๋าเบิกกว้างเขาเห็นแบบนั้นรีบส่งเสียงร้องออกมาให้ข้าจัดการเองหัววูเต๋าก้าวไปด้านหน้าก่อนที่จะใช้พลังที่ได้มันฝึกฝนมาทั้งชีวิตพลังที่ตัวเขาเป็นผู้คิดค้นเอาละนะพลังผนึกทั้งหก ตูมเสียงพลังที่กำลังสั่นพ้อง ปะทะกันนะครับได้ดังขึ้น ผู้อาวุโสทั้งสามรู้ทันทีว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นทุกคนรีบปล่อยพลังเพื่อช่วยฮั่ววูเต๋าสกัดกั้นการโจมตีตูมตูมตูมศรน้ำแข็งจำนวนมหาศาลปกคลุมไปทั่วพื้นแผ่นฟ้ามันกำลังตกใส่ผนึกทั้งหกทุกคนมองไปที่สือวูยาอย่างพร้อมเพรียงท่านเจ็ดเราควรทำยังไงต่อดีสือวูยารีบพูดหลีกเลี่ยงศรน้ำแข็งให้ได้มากที่สุดได้กระสวยอากาศเริ่มแปรเปลี่ยนทิศทางศรน้ำแข็งยังคงเทลงมานะครับจากฟากฟ้าราวกับหาฝนมันกำลังกระทบเข้ากับพลังผนึกทั้งหกของฮั่ววูเต๋าฮั่ววูเต๋านะครับที่ทนรับการโจมตีอันแสนจะรุนแรงนี้นั้นตอนนี้มีใบหน้าที่เปลี่ยนไปใบหน้าของเขาแดงก่ำฮั่ววูเต๋านะครับกัดฟันตนพูดขึ้นช่วยด้วยช่วยข้าด้วย ผู้อาวุโสทั้ง3คนนะครับรีบยื่นแขนไปด้านหน้าพวกเขารีบถ่ายทอดพลังไปที่ร่างของฮั่ววูเต๋าพลังลมปราณมหาศาลนะครับกำลังพุ่งผ่านอยู่ในร่างของฮั่ววูเต๋ามันกำลังไหลเวียนผ่านเส้นพลังลมปราณทั้ง8เข้าสู่ร่างกายจุดพลังลมปราณที่ใกล้จะว่างเปล่าบัดนี้ได้ถูกเติมเต็มพลังผนึกทั้ง6นะครับได้ส่องสว่างออกมาอีกครั้ง แม้จะรักษาบาเรียเกาะการป้องกันของตัวเองไว้ได้นะครับแต่ศรพลังน้ำแข็งที่ตกลงมาก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุด ศรนะครับน้ำแข็งที่กำลังตกลงมาแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆด้วยหลังจากเปลี่ยนทิศทางความเร็วของกระสวยก็เพิ่มมากขึ้นเพียงพริบตาเดียวมันก็พุ่งไปด้านหน้าได้ไกลกว่าหลายร้อยเมตรเสียงครวญครางก็ได้ยินดังขึ้นมาเป็นครั้งที่สองครั้งนี้มันทรงพลังยิ่งกว่าครั้งก่อนหน้ามากอากาศที่เย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วท้องฟ้าและในเวลานั้นเอง ตูมพลังที่ไร้เทียมทานพลังที่รุนแรงอภิมหาโอพีนะครับได้บทขยี้พลังผนึกทั้งหกของฮั่ววูเต๋าไปได้ฮั่ววูเต๋าเสียหลักเดินโซซัดโซเซไปด้านหลังคือ กระสวยอากาศเริ่มสั่นสะเทือนจากแรงกระแทกคำจารึกของตัวอักษรด้านล่างนะครับ คำจารึกที่ด้านข้างของกระสวยกำลังส่องสว่างสือวูยารีบกดฝ่ามือลงบนกระสวยอากาศแม้ว่ามันจะส่งเสียงดังแต่ตอนนี้เขารีบหยุดการแตกสลายของกระสวยได้แล้วข้าจะปกป้องมันเอง เอาละนะฟาลีเตียนได้กู่ร้องในตอนนั้นเองพลังรูปทรงกลวยก็ถูกสร้างขึ้นและเพราะเหตุนี้เองนะครับจึงทำให้การมองเห็นของทุกคนชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่อเงยหน้าขึ้นไปบนฟากฟ้าพวกเขาได้เห็นดอกบัวขนาดใหญ่นะครับที่มีสีดำเข้าทุกคนนะครับ ที่ได้เห็นภาพตรงหน้านั้นตอนนี้แทบที่จะ ลืมหายใจไปโดยปริยายสีหน้าของสือหูยาเต็มไปด้วยความซับซ้อนเขาเหลือบมองไปที่ดอกบัวสีดำขนาดมหึมาความสูงของมันเป็นอะไรที่มิอาจประเมินได้ไม่นานนะครับตอนนี้ก็มีชื่อเรียกหนึ่งได้ปรากฏขึ้นในใจของทุกคนแน่นอนครับพวกเขานั้นไม่เคยเห็นพลังอวตารวังวนพันแดนนะครับแต่ทั้งที่ไม่เคยเห็นนั้นนะครับกับร่างอันอภิมหาโอพีของพลังอวตารวังวนพันแดนที่อยู่ตรงหน้า ชื่อนี้ก็ได้ผุดมาในขั้วหัวใจของทุกๆจอมยุทธ พลังอวตารวังวนพันแดนใช่นี่มันคือยอดฝีมือผู้มีพลังขั้นสวรรค์ลี้ลับก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตอนนี้แม่ก็โคตรสนุกโคตรเดือดกันเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าใครปะทะใครนะครับไม่รู้ว่าเป็น ผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนหรือเป็นสัตว์ร้ายทะเลนะครับที่โจมตีเข้ามา ก็น่าจะเป็นสัตว์ร้ายทะเลนั่นแหละนะครับในตอนแรกสัตว์ทะเลได้ใช้ห่าสอนน้ำแข็งนะครับโจมตีมาที่เรือ ของเรือเหาะนะครับโทษทีครับกระสวยอากาศของ เหล่าชาวจินถิงซานเนาะก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าใน EP หน้านี้นั้นพวกเขาจะสามารถรอดพ้นจากสถานการณ์นี้ไปได้หรือไม่ บอกได้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้ดูท่าจะหนักหนาสาหัสสากรรจ์กว่าที่ทุกคนคิดเอาไว้นะครับพวกเขาไม่คาดคิดเลยว่าตัวเองต้องพบกับการโจมตีของสัตว์ร้ายทะเลขนาดมหึมาบวกกับต้องมาประสบพบเจอกับผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนซึ่งเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเขาเป็นใครเขาจะเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูเขาจะใช่ลู่ลีที่มาทำภารกิจหรือเปล่าหรือจะเป็นคนอื่นนะครับจะเป็นเพื่อนของลู่ลีที่มาทำภารกิจเช่นเดียวกันกับลู่ลีลู่ลีเคยพูดเอาไว้นะครับว่าถ้าหากเป็นคนอื่นที่มาพบกับลู่โจเข้าลู่โจคงไม่โชคดีรอดไปได้แบบนี้เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันต้องมีคนอื่นอยู่ในดินแดนดอกบัวแดงอยู่ด้วยอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับสำหรับผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนที่มาจากดินแดนดอกบัวดำเช่นนั้นแล้วก็ต้องมาลุ้นให้กับชาวจินถิงซานนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล่าศิษย์สาวกรวมไปถึงผู้อาวุโสทั้ง3ทั้ง4ของจินถิงซานรอดพ้นและฝ่าฟันจากสถานการณ์นี้ไปได้หวังว่าพวกเขานะครับคงจะไม่ใช้โชคหมดไปกับการเดินทางก่อนหน้านี้หวังว่าพวกเขานะครับคงจะได้พบกับคนดีๆตอนหน้านะครับตอนที่877กับชื่อตอนลูกผู้ชายตัวจริงโอเคครับวันนี้จบไปแล้วเรียบร้อยกับตอนแรกของวันเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากที่รับชม สวัสดีครับ